นี้พลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าดีดี้จะนำเสนอเรื่องราวของ2เยาวชนฮีโร่ค่ะ ที่ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือชีวิตเด็กนักเรียนที่ถูกไฟดูดด้วยความกล้าหาญจนกลายเป็นเรื่องราวสุดประทับใจเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ มีหลายหน่วยงานนะคะ ติดต่อขอมอบรางวัลเพื่อเชิดชูความดี รวมไปถึงความกล้าหาญในครั้งนี้ ตลอดจนมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนทั้งสองท่านแล้วค่ะ มาแล้วนะคะคนแรกก็คือนายปรัชญาใจบุญนะคะ หรือว่าน้องบอสค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ที่ได้ช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจให้แก่เด็กนักเรียนหญิงที่ถูกไฟดูด บริเวณประตูหลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศขณะที่มีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็เดินทางไปที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์เพื่อมอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษา 5,000 บาท เพื่อเชิดชูความดีนะคะและเชิดชูเกียรตินายปรัชญาใจบุญหรือน้องบอสค่ะ จากนั้นนะคะนายสุวัชชัยแสนราชศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีได้มอบเกียรติบัตรเยาวชนต้นแบบในการทำความดีมีจิตอาสากล้าหาญเสียสละเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นให้พ้นจากอันตรายพร้อมมอบเงินจำนวน 2,000 บาทเป็นทุนการศึกษาด้วย ขณะเดียวกันนะคะนายสมดุลโฉมหานค่ะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยามอบเกียรติบัตรและเงินทุนการศึกษาเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนายวิเชียรขาวขำนะคะก็ได้เดินทางไปที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีค่ะเพื่อมอบเกียรติบัตรให้นายอัธชัยอาจอุดมหรือน้องบาสอายุ 19 ปีนักศึกษาชั้น ปวส 2 แผนกคอมพิวเตอร์วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีเป็นเยาวชนฮีโร่นะคะที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กชายชยุทธเลยชัยภูมิอายุ 12 ปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลขณะโดนไฟดูดหมดสติที่บริเวณประตูหลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศแล้วก็ตัวเองก็โดนไฟดูดไปด้วย ขณะที่นายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยรองประธานหอการค้าไทยนะคะก็ได้มอบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุง A12 ให้1เครื่อง เพราะขณะเข้าช่วยเหลือโทรศัพท์ได้ตกน้ำชำรุดใช้การไม่ได้นั่นเองค่ะ ขณะที่น้องบาสนายอัธชัยอาจอุดมนะคะยังได้กล่าวขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับใช้หนี้ยายครับ
รักษาการนายกรัฐมนตรีที่มอบเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้
ยายเป็นหนี้ครับ แล้วก็ ปรับปรุงบ้านนิดหนึ่งครับ
รู้สึกตื้นตันใจนะคะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนในด้านการศึกษาต่อค่ะก็คิดว่าจะไปเรียนที่คณะวิศวะคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านจะได้ดูแลคุณยายด้วยส่วนเงินที่ได้รับนะคะตั้งใจว่าจะนำไปใช้หนี้ให้คุณยายแล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็นำไปปรับปรุงบ้านค่ะ ด้านนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีท่านก็กล่าวว่าสังคมไทยได้บทเรียนหลายอย่างจากน้องบาสน้องบอสนั่นก็คือความกล้าหาญและความบ้าบิ่นและการทำงานเป็นทีมเวิร์ก เป็นบทเรียนที่สอนสังคมไทย บางครั้งก็ยังมีมนุษย์ไม่กลัวตายมีความกล้าหาญแม้ชีวิตมีค่าแต่ก็สละได้ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจึงเรียกว่าฮีโร่สุดยอดมนุษย์จริงๆค่ะ